อืม นี่ของแท้นะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อาจารย์ป้อม ฟันธงนะครับ นี่ฟันธงไปเลย เออ เต็มเมาเต็มเต็ม เออ ประกันฟันเลย เออ
ได้สองงวดงวดนี้งวดที่สามนะคะ
ของงวดงวดที่สาม
จ้า
ได้หลายบ่แม่งวดบ่หัน
ได้งวดละแสนกว่าบาทนี่นะคะ
โอ้ ไอ้งวดนี้เด้งวดนี้เด้ได้ตัวใด
งวดนี้
บอกบอกบอกพี่น้องได้บ่ สวัสดีครับมื้อนี้นายฮ้อยป้ายแดงนะครับพบกันเช่นเคยนะครับแต่มื้อนี้บ่ได้พามาเบิ่งงัวเบิ่งควายนะครับพี่น้องสิพาพี่น้องมาเอาเลขนะครับเบิ่งนะครับ นี่คือศาลหลักกิโลเฮียนนะครับถือมาแล้วหลายงวดนะครับวันนี้มีโอกาสผ่านมาทางสุรินทร์นะครับอำเภอศรีขอรภูมินะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับวันนี้เราจะได้ตัวไหนกันไปตามไปดู พิกัดจะอยู่ระหว่างอ่า เส้นอำเภอศรีขอนะครับอำเภอศรีขอ ไปหาทางสนมนะครับ เดี๋ยวกิโลเมตรที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมไปดูอีกทีนะครับ มีของขายนะครับมีดอกไม้ธูปเทียนนะครับมีหมากมีพลูนะครับ ก็มีของกินนะครับ ทางอาจจะจืดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้หน้าฝนนะครับ มีของกินนะครับ มาถึงแล้วนะครับ นักเสี่ยงโชคนะครับมา ตอนนี้นะครับกับมีเลขขายนะครับ ขายดีบ่แม่
ขายดีอยู่
เลขตัวไหนขายดี
สองเก้าเก้าสองหมดแล้วค่ะ
สองเก้าเก้าสองหมดแล้วโอ้โห
ศูนย์หกก็หมด
เฮ้ยหนูมีบังไฟด้วย
ทะเบียนรถนายก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเลยไปเลยไปเลย บรรยากาศนะครับบรรยากาศ จะมีศาลนะครับ เบิ่งแผงลอตเตอรี่นะครับ เพียบเลย ใส่ จานไปถามเพิ่นได้ตัวใด ไป มาจะพาไปถามเพิ่น อาจารย์ป้อมบ่ นี่นะครับ อาจารย์ประจำสำนักนะครับ อาจารย์
ได้ตัวไหน
ได้ตัวไหนครับ
อาจารย์ป้อม
อาจารย์ป้อม อ่า
ได้ตัวไหน
ชช่องช่องนี้บ่ครับ อาจารย์ ช่องนี้บ่ อ๋อ นี่ครับ เจ้าฉบับนะครับ อืม
ได้ดูเขาหลับ
อืม
อาจารย์ป้อมนะ
อ่าหนึ่งสองสามอ้าวชีสแชะอ่าโอเค อืม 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 เข้าใจบ่ครับพี่น้อง เออ เอาเอาตามนี้แหละ ถ้าเป็นผมผมว่าเอาตามนี่แหละเนาะครับเนาะ อืม อืม โอเค โอเค
ทำอะไรอ่ะ แม่แม่ ยาอยู่บ่ยายายา
อืม โทษโทษโทษ
ไกลเป็นผ้ามาอย่าง
มาได้ไสนี่ครับ
ค่ะ แถวนี้เลยค่ะ
แถวนี้บ่อ๋อ
ใช่ค่ะ
ได้หรือบ่ครับ ได้เลขแล้วบ่
นั่งถ่าอยู่จ้า
<laughs>
โอ้ยยายขี่รถจนวิ่ง
เอาย้ายมาได้ไสคือว่าจนบิง
โอ้ยมาแต่อำเภอเดชพุ่นค่ะ
อู้มาไกลปานนั้นบ่
ค่ะ
โอ้
มาแต่อำเภอเดชทุ่งเทิงพุ่นค่ะ
โอ้
จังหวัดใดยาย
จังหวัดอุบล
อุบลก็มานะครับ อุบลนะแม่อยู่ไสเนี่ย
อยู่ไกลๆจ้ะ
อยู่ใกล้ๆนี่เนาะ
สองพระจ้ะ
อืม
เที่ยวมาน้ำทางเบิดกะตาหนึ่งพุ่นเพื่อสิมาหอด ทิมทุ่ง
เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศเพิ่นนะครับเด้อ ให้โชคให้หมานนะครับเด้อผู้ใด อ่า มาเบิ่งคลิปตอนนี้นะครับ ให้หมานนำกันนะครับ เป็นหลักกิโลนะครับ ปกติสิอยู่พู้น ปกติสิอยู่ขอบทางนะพู้นนะครับ ย้ายกลับเข้ามานี่ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ เอ้า อะไรหนู
มาหู
<laughs>
แววจากแม่มา
มีเลขมาด้วยโอ้โห
เอาจากแม่มา
โอเค เดี๋ยวให้แม่ไหว้เลย ไปเลย มีถูบบ่มีถูบจุดบ่ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวลองจุดเบิ่ง ในไหมีหยังยาย
ปิงปอง
อ๋อ ปิงปองเสี่ยงโชคบ่ อ๋อจำว่าเพิ่นว่าเพิ่น อ่า อาจารย์ป้อมเพิ่นเสี่ยงโชคแล้วมั้งเนาะ
มีนานจัง
คณะนี้มาจากอำเภอเดชอุดมนะครับ มาไกลนะครับ เดินทางมาเกือบสองร้อยกิโลนะครับ
เอาเพิ่งว่าอะไรศูนย์แปดเก้านะ หนูอยู่เฉยๆลูก ศูนย์แปด
นี่นะครับ เลขหลักกิโลนะครับ ใครเห็นตัวใดก็ตามนั้นนะครับ มันก็จะเป็นศาลนะครับ ศาลก็จะมีเลขอยู่ หัวศาลให้กันนะครับเด้อ นี่ครับเป็นศาลตายายนะครับ ศาลตาซี ก็จะมีบริวารเพิ่นนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสิบหกนะครับ สิบหกกับห้าศูนย์ เดี๋ยวพาไปหาอาจารย์ต่อ อาจารย์ป้อมนะครับ อาจารย์ป้อมเพิ่นแบ่งปันที่เด็ดนะครับ เพิ่นสี่ไปไสครับ
บัญชีไปพูดค่ะ
เพิ่นฝันบ่ เอาเพิ่นไปเอามาบ่
แมนค่ะ
นี่นะครับเด้อเลขเพิ่นเด้อขออนุญาตนะครับเด้อ
ค่ะ
พี่น้องเบิ่งได้ไหมเออนี่ชัดๆไปเลยเอาน้ำกันไปเลยเพื่อมีโชคมีลาภน้ำกันครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างคึกคักนะครับ มีขายของมีขายลอตเตอรี่นะครับ
พี่น้องก็ต้องอันเด็กน้ำจำปอมแล้วค่ะเด็ก
อืม
นี่นะคะ มาสดน้ำกัน อืมค่ะค่ะ น้ำกันด้วยค่ะ ให้สดน้ำกันนะคะตัวนี้เฮานะตัวนี้แล้วค่ะ
อืม
น้ำกัน
ลักใดนี่ครับ เพิ่นไปลักใดมา
เพิ่นไปว่ามันรักปูนค่ะ
อ๋อ
อืมอืม จังสี่นะ
อืมเพิ่นไปบวงสรวงมาบ่ครับ
แม่นค่ะ อืม
อำเภอลำดวน
อืมอืมอืม อืม จ้าจ้าแมนแมนอืมอืม
อ๋อ นี่นะครับที่เด็ดเด้ออ่า
อืม อืม
อืม
เดี๋ยวจากที่เด็ดเด้อ
อืม
ที่อาจารย์ปอมให้เลข
โชคหมานแล้วกันครับ อืม
มาน้ำกันได้อพี่น้อง
อืม นี่ของแท้นะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อาจารย์ป้อม ฟันธงนะครับ นี่ฟันธงไปเลย เออ เต็มเมาเต็มเต็ม เออ ประกันฟันเลย
เต็มที่เลยนะคะ
เออ เต็มที่ครับเต็มที่
เต็มที่ที่ อืมนอนฝันนอนฝันเลย
เออ เอ้ยบ่มีหงายบ่มีหงายงวดนี่ <laughs>
วันนี้วันนี้จะโดดลงน้ำมีนะคะถือมา
เออ ใส่เพิ่นโดดลงใส่วันนี้บ่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นตรงนี้แล้วค่ะแมนค่ะ เข้ามาติดตามเพิ่นอยู่ค่ะเป็น เอฟ ซี เพิ่นอยู่ค่ะ
เออ พอดีแหละเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันออกเดี๋ยวผมสิมาโดดน้ำเด้อ
ค่ะว่าโดดน้ำเลยเด้อโดดน้ำมาถือกันนี่
เด้อพี่น้องเด้ออ่าอาจารย์ป้อมเพิ่นฟันนะครับเพิ่นฟันให้เรียบร้อยนะครับ
เลย โดดน้ำน้ำเลยที่นี่ค่ะถือ สิมาลอยน้ำให้เบิ่งเลยโดนน้ำกันเลย
ตัวเลขนี่นะครับ อ่าอีกอีกเทื่อนึงครับอีกเทื่อนึง อ่านี่นะครับอาจารย์ป้อมเพิ่นฟันให้นะครับงวดนี้เอาไปเลยทีเด็ด ขอบคุณครับเนาะขอบคุณสำหรับทีเด็ดครับ
ขอบคุณค่ะสำหรับที่เด็ดค่ะ
อืมขอบคุณครับอืม บรรยากาศกับคนมาเรื่อยๆนะครับ เลขก็ หายไปแล้วนะครับอาจารย์ป้อมหายไปแล้ว สำหรับนักเสี่ยงโชคก็ มากราบไหว้บูชานะครับ ก็จะมีเซียมซี่นะครับแล้วก็ หายไอ้หนูได้ตัวไหนโอ้ไหนไหนไหน
หกเจ็ดศูนย์
ไหนผู้ชมดูหน่อยหกเจ็ดศูนย์นะครับอีหนูนะครับ
หกเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์
อือหือโอเค ฟันธงครับฟันธงครับ อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงไหวน้ำตาม
เอามือนี้ก่อนเลยไปพี่เจ้า แก่บนไหวก่อนเลยมือเนี่ย
มาครั้งแรกนะคะงวดนี้มาครั้งแรก
เออ
ครั้งแรกในชีวิตเลย แมนครั้งแรก
ใส่ได้ตัวใด
อืมนี่เด้
ในซองบ่
ในสอง
ถูกมีบ่ถูก
ถูกนะกำลังจุด
อ๋อ เอาหนูเปิดดูสิ
อืม
โอ้ย แก้วอีก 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 อื
อืมสองตัว
ม
เด่น
นี่นะครับ เลขแนวทางจากได้มาจากไสนี่
นี่ดิ
นี่ล่ะเพิ่นให้ไปซื้อ
อ๋อเพิ่นให้บ่อ๋อบูชามาบ่
อืมอืม
บูชามา
นี่นะครับเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ
อืม
เออ สวยอยู่ สวยอยู่ อ่ะ แม่เก็บไว้ ใส่ยายคนใดว่าถือมาสองงวด นี่บ่
จ้า
ยายมาแต่ไสเกาะ
ถือมาแล้วสองงวดมาแต่อุบลค่ะ
โอ้
ได้สองงวดงวดนี้งวดที่สามนะคะ
ของงวดงวดที่สาม
จ้า
ได้หลายบ่แม่งวดบ่หั่น
ได้งวดละแสนกว่าบาทนี่นะคะ
โอ้ ได้งวดนี้เด้งวดนี้เด้ได้ตัวใด
งวดนี้
บอกบอกบอกพี่น้องได้บ่
งวดนี้ได้อันนั้นจับไข่ได้อัน ได้สองสองห้าศูนย์ค่ะ
สองห้าศูนย์เนาะ เออเอาไปมันหมาเนาะกันเนาะเพื่อหมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันถือนี่สิมาได้มาโดดน้ำเนาะเพิ่นบ่นี่
ได้มาอีกแล้วแหละคันถืองวดนี้ได้มาอีกค่ะ
อ๋อสิได้มาอีก
คันมันถือก็จะได้กลับมาอีกค่ะ
โอเค โอเคเนาะ เออบนไว้บนไว้สองห้าศูนย์นะครับ
ค่ะ กลับมารอบที่สามที่สี่แล้วแหละ
ยายเพิ่นได้มาสองงวดแล้วนะครับ งวดนี้อาจจะเป็นงวดที่สามของเพิ่นนะครับ